วันคืนเปลี่ยนหมุนเวียนจบยามมีพบย่อมมีจากปิดฉากโค้งสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการ กับการฉายจบครบตอนของอนิเมะในแต่ละซีซั่นที่ต่างก็มอบทั้งความสนุกความบันเทิงและความทรงจำเอาไว้มากมาย และเพื่อเป็นการปิดท้ายปีอย่างสมบูรณ์แบบและไม่มีอะไรค้างคาผม Anime Zone ก็จะขอพาทุกท่านไปพบกับการประกาศรางวัลอย่างไม่เป็นทางการครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของชายผู้ที่ใกล้จะหมดไฟ หากทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับ Best Anime of สองพันยี่สิบสอง ได้แล้วครับผม
มิโกะจัง ไม่พักสักเดี๋ยวล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พอดีฉันยังไม่เหนื่อยเลย
ในตอนนี้คนที่จะปกป้องยายนั่นได้ มีแต่ผมเท่านั้น
มากับรางวัลสายฮาอย่างสาขา Best Comedy แห่งปี สองพันยี่สิบสอง กันบ้างนะครับ ที่ในปีนี้เนี่ยก็มีอยู่หลายเรื่องเช่นกันนะ ที่มอบทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเราๆ แต่จะพูดถึงเรื่องที่มีความตลกที่ทำให้คนดูหัวเราะมันออกมาจากใจจริงนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นคางูยะสมะอัลต้าโรแมนติกนะครับ ที่เรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในผลงานน้ำดี love comedy จาก เอ วัน Picture นะครับที่ยากจะหาใครเปรียบ กับมุกตลกสุดปั่นที่ยากจะคาดเดานะครับ อีกทั้งยังมีความเล่นใหญ่ของสตูดิโอนะครับที่ใส่สุดทุกเฟรมเพื่อขยี้ความฮาให้ถึงขั้นสุด และมุกสั่งสมพลังนะครับที่ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยปูเอาไว้แต่ตอนก่อนๆ พอถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยกลไกความฮาที่เซตเอาไว้ก็ได้ทำหน้าที่ปลดปล่อยพลังแห่งเสียงฮาในเวลาที่มันเหมาะเจาะอนิเมะเรื่องนี้นะครับไม่ได้พยายามจะเป็นอนิเมะตลกแบบโบ๊ะบะนะครับแต่มันมีความโบ๊ะบะของมันเองโดยธรรมชาติแบบไม่ต้องฝืน และเนื่องด้วยความตลกสุดสร้างสรรค์นี้เองนะครับจึงเป็นอาวุธชั้นยอดของคางูยะสมะที่ยากจะหาอนิเมะตลกเรื่องไหนๆนะครับมาเทียบเคียงกับเรื่องนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ขอแสดงความยินดีกับนายด้วยนะ เอ็ม ซี มิยุกิสำหรับสาขา Best Comedy มากับ Best Harem of the Year กันบ้างนะครับ ที่ในปีนี้เนี่ยกระแสของแนวฮาเร็มในแต่ละเรื่องนั้นต่างก็เงียบเหงาพอๆกัน แต่ถ้าจะพูดถึงโดยเนื้อมือของสตูดิโอยักษ์ใหญ่นะครับ ชื่อค่ายเนี่ยเราจะไม่ขอพาดพิงถึงเขานะครับ แต่จะบอกเป็นชื่อย่อกันแล้วกันนะครับ ว่าขึ้นต้นด้วยตัว J กับ C และลงท้ายด้วย Staff กับงานภาพสุดเผาในภาคที่สามนะครับที่เรียกได้ว่านี่คือการกระทำชำเราจิตใจของแฟนๆอย่างไม่น่าให้อภัย จนต้องสาปส่งกันไปในซีซั่นที่สาม แต่ทว่าการกลับมาครั้งนี้ของ Date A Live นะครับก็ได้ Geek Toys นะครับช่วยยื่นมือเข้ามากู้ชื่อเอาไว้ในซีซั่นสปริงที่ผ่านมา ทั้งด้านงานภาพที่โดนใจไม่มีใครบ่นและด้านเนื้อเรื่องที่แน่นทั้งบนและล่าง มันเลยต้องเป็นเรื่องนี้เท่านั้นนะถึงจะเหมาะแก่การเป็น The Best Harem of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้
สุดยอด โกโจคุงใช้จักรเย็บผ้าเป็นด้วยเหรอ
มากับรางวัล Best Fan Service แห่งปีกันบ้างนะครับ กับอนิเมะที่จะพาคุณไปรู้จักกับโลกของคอสเพลย์นี่คือเรื่องราวของหนุ่มสาวที่ต่างก็อยู่กันคนละโลกหรือว่าคนละสังคมนะครับ จากชายไร้เพื่อนสู่นักเย็บมือฉกาจที่สาวๆต่างหมายมั่นปั้นมือให้เขาช่วยเย็บ ชุดให้พวกเธอหน่อย และในระหว่างทางของการตัดชุดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็พร้อมจะพาคุณดำดิ่งสู่การ service แบบขั้นสุด กับมุมกล้องชวนคิดลึกสุดสร้างสรรค์ รวมไปถึงฉากพระนางนะครับที่เคมีมันก็ช่างเข้ากันเข้ากัน ชวนให้ลุ้นอยู่ทุกครั้งในเวลาที่พวกเขาร่วมเฟรมเดียวกัน และในอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังมีการเซ็นเซอร์ที่ create แบบสุดๆ เรียกได้ว่าเปรียบเสมือนศิลปะที่ใครได้เห็นเนี่ยก็ต้องมีตาลุกวาวกับฉากนั้นๆ ไม้เด็ดไม้ตายของเรื่องนี้นะครับก็ไม่ได้มีดีแค่ service แบบจับยัดเข้ามา มันยังมีการสร้างอารมณ์ร่วมให้กับคนดูแบบเรานะครับที่บังคับให้เรานั้นต้องคิดลึกว่าฉากต่อไปมันคงจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากสิ่งที่เราคิดจริงไหมโกโจตุงอนิเมะเรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่ามันเป็นการ service ที่ใช้ทุกอย่างอย่างคุ้มค่าคุ้มเวลา และอนิเมะ service ที่ดีนะครับมันไม่ใช่แค่การเปิดมาแล้วมีฉากวูฮู้วูฮู้กันแล้วมันจะดีได้นะแต่มันจะต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างนะครับในการสร้างสถานการณ์ที่เหมาะสม ถึงจะเรียกได้ว่าการ service ที่งดงามยังไงล่ะ ดังนั้นแล้วอนิเมะ service แห่งปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับจึงควรค่าแล้วที่เรื่องนี้จะได้รับมันไป ว่ากันว่าการเดินทางนั้นมันไม่สำคัญว่าจุดหมายจะเป็นพวงมาลัย แต่มันสำคัญว่าหลังใครคือคนขับ <laughs> นี่คือเรื่องราวของการผจญภัยสู่ห้วงลึกของอบิสนะครับ หลุมขนาดมหึมาใจกลางแห่งความหวังและความฝันของเหล่านักผจญภัย หากจะพูดถึงการผจญภัยนะครับ มันก็ต้องมีอะไรให้น่าค้นหาระหว่างทาง มันถึงจะน่าติดตามและอินไปกับมัน ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เต็มไปด้วยความลับและปริศนาที่ชวนค้นหา และชวนตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วตัวตนของอบิสนั้นคืออะไรมันจะใช่นครแห่งฝันหรือขุมนรกแห่งความสิ้นหวังกันแน่ เพราะทุกอย่างในหลุมนี้มันพร้อมจะฆ่าทุกชีวิตที่ย่างกรายเข้ามา ในอบิสแห่งนี้นะครับคุณจะต้องระวังไว้ให้ดีตั้งแต่พืชไปจนถึงสัตว์นะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยว่าพวกเขานั้นจ้องจะเล่นคุณ ใจความสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่การเดินทางที่เด็กคนหนึ่งมีความฝันอยากจะเป็นนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ แต่แรงขับเคลื่อนของเรื่องนี้ที่แท้จริงแล้วนะครับ มันคือเรื่องที่เบสิกและใกล้ตัวสุดๆอย่างเรื่องของครอบครัว จนถึงตอนนี้นะครับแม่ของเธอเนี่ยอาจจะยังไม่ตายก็ได้ นั่นคือสิ่งที่เด็กสาวคนหนึ่งคิดนะครับ แล้วก็เป็นเชื้อไฟในการออกผจญภัยของเธอเพื่อตามหาแม่ของตน นี่คืออนิเมะที่จะเชิญคุณไปสัมผัสประสบการณ์เสี่ยงตายจากห้วงลึกแห่งความหวัง และลายเส้นที่ตรงกันข้ามกับเนื้อเรื่องแบบสุดๆ ทำให้มันต้องเป็นเรื่องนี้เท่านั้นแหละครับ ถึงจะเป็นสุดยอดอนิเมะแนวผจญภัยแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าพูดถึงอนิเมะแนวต่างโลกในปีคศนี้นะครับก็เรียกได้ว่าแทบจะล้นตลาดเข้าไปทุกวันทุกวัน แต่มันจะมีสักกี่เรื่องกันที่โดดเด่นขึ้นมาได้ในกลุ่มก้อนที่ใครต่อใครก็ตีตราว่ามันคืออนิเมะแนวเดิมๆและแนวนี้แหละนะครับที่มันค่อนข้างที่จะทำยากเลยให้ตัวเองนั้นโดดเด่นขึ้นมาได้ นี่คืออนิเมะต่างโลกสุดแหวกนะครับที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวของชายผู้ใฝ่ฝัน อยากจะเป็นตัวละครที่ไม่เด่นแต่ขอเน้นเท่ในเงาเรียกได้ว่าเขาเนี่ยจะอุทิศตนให้กับการฝึกฝนร่างกายและจิตใจเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องแข็งแกร่งที่สุดแต่ด้วยความที่เขาตระหนักถึงว่าร่างกายมนุษย์นั้นมีขีดจำกัด เขาจึง need more power มากจนเกินไปทำให้เขาเนี่ยต้องมาตายอย่างอนาถอยู่ข้างถนน เรียกได้ว่าหลอนจนต้องวิ่งไปให้รถชนตายตามหลักสูตรสำเร็จของอนิเมะแนวต่างโลก แต่แทนที่เรื่องนี้จะพาเราไปสัมผัสกับประสบการณ์ต่างโลกแฟนตาซีแบบเรื่องทั่วๆไป มันกลับพาเราไปดูกิจวัตรประจำวันของไอ้บ้ากระหายในพลังนะครับที่ไม่ใช่แค่พล็อตเรื่องเกิดใหม่แล้วไปโชว์เทพในโรงเรียนเวทมนต์ไปวันๆ แต่มันคืออนิเมะที่เนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยมันช่างตลกหลายแล้วก็ฆ่ากันตายแบบจริงจัง นั่นเองจึงเป็นจุดขายของเรื่องนี้นะครับที่นำพาตัวมันเองเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาได้ท่ามกลางอนิเมะแนวอิเซไกที่ล้นตลาดทำให้เหมาะสมแล้วล่ะครับที่อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยจะได้สุดยอดอนิเมะแนวต่างโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง ไปครอง มากับสุดยอดผลงานการรังสรรค์ที่เรียกได้ว่าทำออกมาดีจนเกินคาดนะครับ กับการนำมังงะของ Mask Rider Double มาสานต่อเรื่องราวของภาคหลักในรูปแบบอนิเมะทีวีซีรีส์และกระแสตอบรับของอนิเมะเรื่องนี้ที่มีการปล่อย พี วี ออกมาในตอนแรกนั้นนะครับ ที่ใครได้เห็นเนี่ยต่างก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่อนิเมะเฉพาะกลุ่มเพียงเท่านั้น อาจจะเป็นแค่การทำมาเพื่อทดลองกระตุ้นยอดขายมังงะเป็นแน่แท้ แต่หลังจากฉายไป สาม ตอนนะครับแฟนๆเรื่องนี้เนี่ยก็เริ่มจะเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าอนิเมะเรื่องนี้มันเต็มไปด้วยความเคารพต้นฉบับที่เป็นทั้งภาคคนแสดงและมังงะ แถมยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับที่ช่วยเสริมเข้าไปในจุดบกพร่องต่างๆที่เนื้อหาต้นฉบับไม่ได้ใส่เอาไว้ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างฉากแปลงร่างที่เราคุ้นเคยก็ถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบใหม่ที่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นต้นฉบับไว้อย่างครบถ้วน ทั้งงานภาพแล้วก็เสียงนะครับที่มันเข้ากันฉากแอคชั่นที่ดูแล้วเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปยังวันวานอีกครั้ง ดังนั้นจงอย่าแปลกใจครับถ้าอนิเมะเรื่องนี้จะได้รางวัลในสาขานี้ไป ไปกันต่ออย่าหยุดครับกับรางวัลสุดยอดอนิเมะรักโรแมนติกแห่งปีของชาวคลั่งรักประจำปี สองพันยี่สิบสอง มันเป็นไปได้ยังไงครับที่อนิเมะตลกสุดบ้าบอคอแตกเรื่องนี้เนี่ยยังมีเวลาเหลือเฟือสำหรับการเล่าเรื่องรักๆใคร่ๆไม่ว่าจะเป็นของคู่พระนางหรือว่าตัวละครอื่นๆในเรื่องเรียกได้ว่านอกจากตลกแล้วเนี่ยก็ยังวางโครงสร้างเอาไว้สำหรับความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่องไว้อย่างดีเยี่ยมอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมักจะมีจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวความรักในแต่ละภาคที่ใครได้ดูเนี่ยก็ต้องสัมผัสได้ถึงความเล่นใหญ่ในการสารภาพรักแบบอ้อมๆที่ทำมาโดยตลอดแต่ต่างฝ่ายนั้นต่างต้องการความชัดเจนนั่นเองนะครับจึงเป็นปมผูกมัดคนดูกับเรื่องนี้เอาไว้อย่างดีว่าเมื่อไหร่กันนะพวกเขาเนี่ยจะสารภาพรักแล้วก็คบๆกันไปให้มันจบสักทีแต่พอถึงฉากสารภาพรักที่มาถึงแบบจริงๆนะครับ mood and tone ของเรื่องเนี่ยมันก็เริ่มที่จะจริงจังมากขึ้นทำให้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่คนดูอย่างเราๆดูฉากนั้นเสร็จเนี่ยจะไม่มีการพูดถึงหรือว่านึกถึงมันนะครับและขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับเรื่องราวความรักของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็นำเสนอออกมาได้อย่างน่าสนใจนะครับบอกเล่าเรื่องราวความรักได้อย่างหลากหลายมุมมองไม่ว่าจะมาในรูปแบบของความรักที่สมหวังความรักที่ไม่สมหวังหรือแม้กระทั่งการรอคอยความรักนะครับที่ทุกคนล้วนต้องพบเจอหากจะถามว่าเรื่องไหนคือสุดยอดอนิเมะรักโรแมนติกแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นี้ผมก็คงจะตอบได้อย่างไม่อายปากแหละครับว่าคางูยะซามะอัลต้าโรแมนติกนี่แหละคือทุกอย่างที่คุณตามหามาโดยตลอดสำหรับอนิเมะแนวแนวนี้ ความธรรมดาความเรียบง่าย บางครั้งคนเราก็อาจจะหลงลืมมันไปว่าสิ่งเหล่านี้แหละก็เคยเป็นหนึ่งในความสุขของช่วงชีวิตคนเรา อนิเมะก็ไม่ต่างกัน บางครั้งพล็อตเรื่องเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องหวือหวา การที่มีเป้าหมายธรรมดาธรรมดา มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เราไม่ต้องพยายามทำอะไรที่มันเกินตัว และสำหรับเรื่องนี้แล้ว การที่เด็กสาวคนหนึ่งอยากจะมีชุดกะลาสี เพื่อใส่มันเข้าเรียนตามที่เธอหวัง แค่นั้นเนี่ยก็เป็นความสุขที่มากล้นของเธอแล้ว นี่คือผลงานอนิเมะน้ำดีจากค่าย Cloverworks ที่จะพาคนดูอย่างเราไปดื่มด่ำกับธรรมชาติแถวชนบทอันสงบสุขและสวยงาม รวมไปถึงเรื่องราวชีวิตประจำวันของสาวน้อยผู้เปี่ยมไปด้วยความสดใส และอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็ไม่ใช่แนวชีวิตประจำวันที่ใช้ชีวิตไปวันๆนะ ด้านพัฒนาการของตัวละครของเรื่องนี้เนี่ยก็มีมาให้เห็นเป็นระยะระยะ อาเคบิจังโนเซเลอร์ฟุคุครับเป็นอนิเมะแนวชีวิตประจำวันที่มีครบทุกรสชาติ เท่าที่คุณจะหาได้ในอนิเมะแนวๆนี้ ประกอบกับงานภาพอันสวยงามนะครับที่ทีมงานตั้งใจทำแบบสุดๆ และด้วยความตั้งใจนี่เองแหละครับทำให้งานภาพของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันออกมาดีเกินคาดนะ และถ้าจะเทียบกับอนิเมะแนวเดียวกันในปีนี้นะครับมันก็มีอยู่หลายเรื่องเช่นกันนะที่ทำออกมาดีไม่แพ้กันกับอาเคบิจัง แต่ถ้าจะพูดถึงมีเรื่องไหนบ้างล่ะที่โดดเด่นขึ้นมาท่ามกลางอนิเมะแนว Slice of Life แห่งปี สองพันยี่สิบสอง มันก็คงจะเป็นเรื่องนี้เท่านั้นแหละครับที่ควรค่าแก่การได้รับรางวัลนี้ไป เรียกได้ว่านี่น่าจะเป็นผลงานขึ้นหิ้งของใครหลายๆคนในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้แหละครับ ถึงจะมีวิบากกรรมอยู่บ้างนะครับกับการโยกย้ายสตูดิโอนะจนต้องกลายมาเป็นลูกเก็บมาเลี้ยงของแมปป้าที่เรียกได้ว่างานเร่งดั่งไฟเลยทำให้คุณภาพของงานแอคชั่นที่เคยทำเอาไว้อย่างดีในอดีตกาลของวิทสตูดิโอนั้นถูกลดทอนคุณภาพลงมาเมื่ออยู่ในมือของแมปป้าแต่ก็ใช่ว่าเรื่องนี้นะครับจะลดทอนความเข้มข้นของเนื้อเรื่องลงนะ กลับกันนะครับพอมาอยู่ในมืออย่างค่ายแมปป้านะที่เขาวาดสีหน้าออกมาดีโดยตลอดเนี่ยมันทำให้อนิเมะเรื่องนี้นะครับได้ทำสีหน้าที่มันจริงจังที่มันดีเกินคาด เรียกได้ว่าฉากดราม่าในเรื่องเนี่ยแมปป้าเก็บมาอย่างหมดจดไม่ให้ตกหล่นแม้แต่หยดเดียว งานนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณแมปป้านะครับที่ยอมลำบากเขียนโปรเจกต์เรื่องนี้ออกมาทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยก็ยังรับงานเรื่องอื่นๆไว้อีกด้วยทำให้เรื่องนี้มันควรค่าสุดๆแล้วล่ะครับที่จะเป็นดราม่าสุดดำมืดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และก็ใช่ว่าเรื่องอื่นๆมันจะไม่ดีนะครับแต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบความเข้มข้นแล้วล่ะก็ Attack on Titan นั้นกินขาดเลยล่ะครับ มาถึงรางวัลสาขา Best Shonen กันบ้างนะครับ ที่นาทีนี้เนี่ยคงจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้อีกแล้วนะครับ กับการกลับมาของ Bleach เทพมรณะ ที่ทำการยกเครื่องใหม่ใส่ใจทุกรายละเอียดของงานภาพทำเอาคนดูอย่างเราเนี่ยตาค้างตั้งแต่เห็น พี วี ตัวแรกที่ปล่อยออกมา ยอมรับว่าทางเราเองเนี่ยก็เคยสบประมาทเรื่องนี้ไว้นะครับว่ามันน่าจะเป็นแรงโม้ซะมากกว่านะ เพราะในภาคที่ผ่านๆมาทางค่ายอย่างเปียโรนะครับก็ไม่ได้ทำไว้ดีอะไรขนาดนั้น แต่ในภาคนี้เนี่ยกลับไม่ใช่อย่างที่เราคิด แรงโม้ที่คิดว่าเขาปล่อยออกมา มันกลับกลายเป็นแรงม้าของจริงซะอย่างนั้น นี่คือการยกเครื่องครั้งใหม่ขั้นสุดของงานภาพนะครับ และฉากเปิดตัวสุดเท่ที่พี่แกเนี่ยไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะ กับการเปิดมาแล้วก็เปิดอัลติใส่คลิปแบบไม่บันยะบันยังทำเอาเหล่าเด็กหนุ่มและเด็กหนวดที่ติดตามเรื่องนี้กันมาอย่างยาวนานเนี่ยน้ำตาจะแชร์คอไหลนะครับกันเลยทีเดียวกับซีนที่ภาคนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีเกินคาด ด้านเนื้อหาของภาคนี้เนี่ยก็ใส่สุดทุกความเข้มข้นเอาไว้อย่างลงตัว หากจะมองหาอนิเมะโชเนนที่เต็มไปด้วยพัฒนาการที่ดีขึ้นทางด้านภาพและเนื้อเรื่องในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ก็คงจะไม่มีใครน่าสนใจไปกว่าเหล่ายมทูตแห่งโซโซไซตี้แล้วล่ะครับ บูล็อกน่ะมีอยู่จริง นานแค่ไหนแล้วนะครับที่เราไม่ได้เห็นกระแสของอนิเมะฟุตบอลเนี่ยที่มันมาแรงแซงทางโค้งขนาดนี้และขึ้นมาโดดเด่นจนใครต่อใครต่างก็พูดถึง ชนิดที่เรียกได้ว่ามัน mass ขั้นสุด กับการ์ตูนแนวกีฬาที่ไม่ใช่แค่การเตะบอลธรรมดาธรรมดาของลูกผู้ชายนะครับแต่มันคืออนิเมะที่จะสร้างกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อมาบีบคั้นศักยภาพของเหล่าตัวละครในเรื่อง ให้เผยธาตุแท้และฝีมือออกมา เรียกได้ว่ามันเหมือนเกณฑ์ที่จะตัดสินชีวิตคุณว่าคุณจะต้องอยู่หรือว่าแบกกระเป๋าเตรียมตัวกลับบ้านพร้อมกับความหมดหวังในสายอาชีพนี้ทำให้อนิเมะเรื่องนี้แหละครับมันดูจริงจังมากกว่าอนิเมะแนวกีฬาเรื่องไหนๆในยุคนี้ อีกทั้งด้านงานภาพนะครับที่ทำออกมาอย่างจริงจังนะบวกกับกระแสฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับทำให้เรื่องนี้เนี่ยต่างก็มีคนพูดถึงอยู่แทบจะทุกวี่ทุกวัน ดังนั้นก็จงยอมรับซะเถอะครับว่าบูล็อกนั้นมีอยู่จริง มาถึงสาขา Best Action ประจำปี สองพันยี่สิบสอง กันบ้างนะครับ ที่นาทีนี้คงไม่มีใครอาจเทียบเคียงงานแอคชั่นสุดอลังการจากสตูดิโอคุณภาพสูงอย่าง Ufotable ที่คราวนี้พวกเขาก็ยังคงสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพออกมาอย่างต่อเนื่อง จนมันเป็นเหมือนหมุดหมายอันใหม่แห่งยุคสมัยนี้นะครับ ที่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำอนิเมะแอคชั่นสักเรื่องเนี่ย ภาพมันจะต้องสวย frame rate มันจะต้องเยอะ และที่สำคัญมุมกล้องมันจะต้องเท่นี่คือสิ่งที่หลายค่ายเนี่ยพยายามจะเป็นมาโดยตลอดใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ แต่กับยายบาและ Ufotable ครับ มันคือการผนึกกำลังของมหาเทพแห่งการสร้างสรรค์ที่ไม่ว่าจะเข็นภาคไหนออกมาเนี่ยกระแสของมันก็เรียกได้ว่าแทบจะโดดเด่นมาโดยตลอด จึงไม่จำเป็นเลยนะที่ภาคนี้เนี่ยจะทำอะไรใหม่ๆออกมา แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าพูดถึง Ufotable ครับ นี่คือค่ายที่พร้อมจะทำลายทุกขีดจำกัดของตัวเอง เลยทำให้การต่อสู้ในภาคนี้ออกมามีความดุดันไม่เกรงใจใคร อีกทั้งยังมีการร่ายรำของเอฟเฟกต์ที่ลื่นไหล มันก็ทำเอาคนดูอย่างเรานะครับ อยากจะหยิบดาบนิจิรินขึ้นมา เพื่อออกไปทำการคังุระแดนอยู่หลังบ้าน และถ้าจะพูดถึง The Best Action แห่งปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องนี้ คุณคิดว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรไปได้อีกล่ะ มาถึงรางวัล The Best Popular Anime แห่งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับกระแสที่มีคนพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ก็คงจะต้องยกให้กับมนุษย์เลื่อยยนต์คนนี้แหละครับ เรื่องนี้เนี่ยมันมีกระแสมาตั้งแต่ พี วี ตัวแรกนะที่ปล่อยออกมาเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ย hype กับเรื่องนี้กันแบบสุดๆ มังงะก็เรียกได้ว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ และสิ่งสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้มันเป็นที่พูดถึง และก็ได้รับความนิยมนั่นก็คือการที่สตูดิโอแมปป้านั้นมารับหน้าที่การผลิตเวอร์ชันทีวีซีรีส์ให้กับอนิเมะเรื่องนี้ หลังจากที่แมปป้านะครับโดนถล่มยับมาจากเรื่องงานแอคชั่นของไททันนะ พวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องเข็นโปรเจกต์มนุษย์เลื่อยออกมาล้างตาในซีซั่นสี่ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าแมปป้าเนี่ยเป็นค่ายที่มีความสามารถพิเศษมากนะในปีนี้ เพราะพี่แกเนี่ยเล่นรับงานเข้าไปทั่วราชอาณาจักรกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังสามารถทำเชนซอแมนออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งงานแอคชั่นและงาน fan service และงานด้านเล่าเรื่องที่ใช้สไตล์การถ่ายทอดอารมณ์แบบหนังยุค เก้าสิบ มันก็ทำให้อนิเมะเรื่องนี้ครับมีกลิ่นอายของ pop culture ต่างๆในยุค เก้าสิบ และ แปดสิบ ที่ผสมผสานกันเอาไว้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเพลง โอ พี หรือ อี ดี นะครับก็มีกลิ่นอายของยุคเก่าๆที่ทำให้เรานั้นหวนรำลึกถึงความหลัง และถ้าจะพูดถึงทำไมอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยถึงเป็นกระแสนัก ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้กับเพลงปิดของเรื่องนี้ด้วยนะครับที่พี่แกเนี่ยเล่นเปลี่ยนทั้งเพลงและก็ เอ็ม วี แทบจะทุกตอนนะครับเรียกได้ว่ามันจะขยันอะไรขนาดนั้น และสิ่งสำคัญของเรื่องนี้นะครับนอกจากเพลง อี ดี ที่เปลี่ยนแทบจะทุกตอนแล้วอนิเมะเรื่องนี้ยังแฝงนัยยะสำคัญต่างๆเอาไว้ตลอดทางทำให้จุดขายของเรื่องนี้เนี่ยมันมีดีมากกว่าแอคชั่นที่หลายคนพูดถึงกันนั่นเองแหละครับคือสิ่งที่ทีมงานผู้สร้างเขาต้องการที่จะสื่อความหมายต่างๆออกมา ให้คนดูอย่างเรานั้นได้เข้าถึงความหมายที่แท้จริงของเรื่องนี้ ส่วนใครจะสามารถรับสารที่พวกเขาสื่อออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวคนดูอย่างพวกคุณละนะ
ส่วนฉันเดวิด
Cyberpunk Edgerunner ผลงาน original อนิเมะจาก ซี ดี Projekt Red และ Trigger ที่ผนึกกำลังกันสร้างสรรค์ผลงานอนิเมะสุดล้ำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นตัวของตัวเองออกมาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และโมเมนต์สำคัญที่สุดที่ทำเอาแฟนๆอนิเมะเรื่องนี้ต่างจดจำกันไปจนวันตายก็คือ ฉากที่พวกพระเอกนะครับหวังเข้าช่วยลูซี่ในสำนักงานใหญ่ของอาราสกะ เดวิดที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อคนรักเขาได้ตัดสินใจใช้ซานเดวิสตันครั้งสุดท้ายเพื่อปกป้องลูซี่ ย้อนกลับไปในครั้งแรกนะครับที่ลูซี่ยอมเปิดใจให้กับเดวิด เธอฝันว่าสักวันหนึ่งเธออยากจะไปดวงจันทร์ดูสักครั้ง และชายผู้ไร้ฝันอย่างเดวิดนะครับเขาก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าความฝันของเขานั้นคือการทำให้ความฝันของเธอนั้นเป็นจริง จนเรื่องราวมันเดินทางมาจนถึงบทสุดท้ายที่เดวิดก็ไม่อาจจะไปดวงจันทร์กับลูซี่ได้ แต่อย่างน้อยเขาก็อยากจะเป็นใบเบิกทางให้กับเธอ ให้ได้ทำตามความฝันของเธอสักครั้งก็ยังดี นี่คือ best moment แห่งการเสียสละตนเพื่อคนรักและผองเพื่อนที่ทำออกมาได้อย่างตราตรึงใจแฟนๆแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าแฟนๆของเรื่องนี้ต่างร้องไห้กันระงมให้กับฉากนี้ ปิดฉากตอนจบอย่างสมบูรณ์แบบกับการตอกย้ำความตับแหกของทิกเกอร์ กับฉากทำตามความฝันของลูซี่นะครับที่ไปดวงจันทร์เพียงคนเดียว และในระหว่างที่เรากำลังจะดีใจกับลูซี่ที่ในที่สุดเธอก็ได้ทำตามความฝัน และคนดูอย่างเรากำลังจะทำใจได้กับเรื่องราวของเดวิด แต่สิ่งที่ทริกเกอร์มอบให้คนดูอย่างเรานั่นก็คือ ใช่ครับ มันคือไอ้เพลงบ้านี่แหละที่ทำเอาใครหลายๆคนนั้นต่างร้องไห้โฮให้กับตอนสุดท้ายอีกครั้ง นี่คือโมเมนต์สำคัญแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ที่คนดูอย่างเรานั้นจะจดจำมันไปตลอดกาล เอาละที่นี้ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านต่างรอคอยกันแล้วนะครับ กับรางวัล The Best Anime of the Year และสิ่งสำคัญของอนิเมะแห่งปีที่ดีก็คือ คนดูจะต้องจำได้ว่าอนิเมะเรื่องนี้มันเคยสร้างปรากฏการณ์อะไรเอาไว้ในแต่ละปี และ The Best Anime of the Year สองพันยี่สิบสอง ก็คือ Cyberpunk Edgerunner นั่นเอง สุดยอดผลงานม้ามืดแห่งปีครับที่ตอนประกาศฉายแรกๆเนี่ยไม่ได้มีความนิยมมากสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่เนื้อเรื่องนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่ดีเกินคาดจนกระแสของเรื่องนี้กลับกลายเป็นว่ามัน fever ไปทั่วบ้านทั่วเมือง งานโปรดักชันต่างๆในเรื่องนะครับที่มีความโดดเด่นและความเป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นสุดมันที่ดูลื่นไหล ฉากดราม่าน้ำตาเล็ดที่ทำเอาคนดูใจสลายเมื่อถึงจุดไคลแม็กซ์ และจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือเพลงประกอบที่นำมาใช้เนี่ยมันก็ช่างเป็นอะไรที่ลงตัวแบบสุดๆ หากจะพูดถึงอนิเมะในปี สอ พันยี่สิบสอง นะครับที่สร้างปรากฏการณ์และก็มีพร้อมไปซะทุกอย่าง ทั้งแอคชั่นดราม่าไซไฟและที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือเนื้อเรื่องที่มัน basic แต่ก็ epic ไปในเวลาเดียวกัน และถ้าอนิเมะเรื่องนี้มันจะครบเครื่องขนาดนี้ ผม Anime Zone ก็คงจะต้องขอยกให้เรื่องนี้แหละครับ เป็น The Best Anime แห่งปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจัดอันดับอย่างไม่เป็นทางการที่ทางเรานำเสนอไป หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ออกไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบในเนื้อหาประมาณนี้ เพื่อช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปของเราด้วยล่ะ เอาเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและปีหน้านะครับขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาในปีนี้และสวัสดีปีใหม่ครับ